มันต้องเหขนาดไหนเนี่ยคุณต้องเหขนาดนั้น มันต้องเหนะมั้งแน่นอนอ่ะ อืม อืมไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีตัวอะไรหรือเปล่า โกโกวาโกชิซินิมือริดา
เฮ้ย
โอโนโนโมโด
ดีนะ
ทำได้อย่างนั้นเด็กต่อยกับผมไม่ได้เนี่ยไอ้แก
คุณ
ฮะ
รีบลงมา
แกไม่มีสิทธิ์มาบอกแค่ว่าข้าหันหลังไม่ได้หรอก
คุณมาแล้ว
เดี๋ยวกู
เวชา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  ชาชา
โอ้ขอบคุณที่บอกนะแต่ว่า เองก็น้ำใจดีมีคุณธรรม แต่พอดีมาเจอโจรเหลี่ยมก็
สวย
ลานะครับ
สวย
อีฮิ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  โจรเหลี่ยมนะครับผมเหลี่ยมพอ
สวยเลยว่ะ ทำไมสวยแบบนี้วะ สวยจังสวยจัง
เออขอแจ้งนะคุณผีแต่ว่าช่วยไปไกลๆตีนผมได้ไหมพอดีเรามีธุระต้องทำนะ
สวยมาก
ธุระที่นี่ก็เรียกว่า
สวยมากเลยดีมากเลย
ขังคนโดยเจตนา
คุณรีบมาสิสิ คุณ
คุณ
ชาชาถือที่โต๊ะหัวที่มือ
หัวทิ่มแล้วผมเจอตุ๊กตาสามตัวเรียบ
ไว้ จังสิ
เรียงตัวกันเป็นโกโก้ได้นะน่ะเลโก้ได้เลยนะ
ทำไมผมทำสวยขนาดนี้เนี่ยปวกมีภูมิใจนำเสนอ คุณต้องรีบมาปวกสร้างให้ โคตรสวยไม่ได้แกล้งละ สวยมาก
เออก็อยากจะไปนะแต่ว่าพอดีผมอยู่ในป่าดิ ผมเจอผีเนี่ย คุณมันเจอทุกเมื่อไหมล่ะสถานที่นั่นน่ะที่คุณสร้างอ่ะ ไปหาลูกแก่กันดีไหม
จะกลับบ้านไหม
เดี๋ยวตามมาแล้วเฮ้ยผมเจอลุงแก่
ไอ้แก่นี่ไป
โกโกวาผมเจอโกโกวาด้วยอุ้ยตายเลย
เนี่ย
ตายเลยเหรอ
คุณรีบมาเดียว
ไม่อยากมาไม่อยากไปด้วย แง่แง่แง่เลยอ่ะ
ยาย บอกสร้างจรวดเป็นร้อยชิ้นเลย
น่ากลัวว่ะ น่ากลัวว่ะ เอ้ยน่ากลัวจริงเว้ย
ไก่น่ารักจังเดี๋ยวแม่
ลุงแก่ไล่ตามผมลุงลูกจิตลามแต่ผมอ้า
โลก
ลูกจิตไอ้หนูลูกจิตไล่คนดูดิเขาแบบไล่ตามผมโอ้ยเล็กจังเลย ลุงลูกจิตตามไล่ผมครับดูดิครับโอ้เขาเขาโดนเขาไปด้วยความร้อนแรง
ว้าวน่ารักจัง
อะไรอ่ะคุณน่ารักอะไรอีกแล้ว
ไก่
เออรู้แล้วคุณว่าคุณจะให้ผมไปดูอะไร
ไม่ได้ดูไก่
ได้ดูอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ้าเฮ้ยบอกให้ผมดูอะไรอ่ะ
ก็ต้องมาที่ได้รู้
ลุงรูดจีบไปไหนแล้ววะน่ะ
ช่อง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 
คุณ คุณไม่คิดแน่เลยว่าผมเจอลุงแปลกๆแล้วตามหลังผมอ่ะ
มัน ไม่เกิด คุณระวังมันจีซอยตุ๊ด
อะไรของคุณอ่ะคุณต้องพูดเป็นว่าเรื่องนั้นนะ แล้วคุณหิวว่า
ก็บ้า
ถ้าผม
มันอันตรายนะ
ทำไมอ่ะ
เจ้าปวก
ไม่เป็นไร ผมมีคำสาปมันอยู่
มันจะแก
ผีเจอสาบสาบเป็นผี
มันจี แก แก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 ตุ๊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 
เกย์คุณ <laughs> คุณจะพูดแบบเขาไม่ไม่เข้าใจ เรามีดาบตั้งคันหนึ่งคุณจะกลัวอะไรนัก เฮ้ยผีอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผีก็ลิงเหรอก็ลิงเหรอ
แก
กิ้งกิ้งไหมพวกตะกอบตะกลิ้งตะกลิ้งตะกอบตะบอบตะบอบตะกระดุมตะกิม
มันจะแก ก็
ใครขยับก่อนเป็นเกย์
นี่ปวดปวดช่างสวยจังเลย มาก็เลยนะ อย่าบอกนะ ว่าเป็นเกย์เย่เย่เยอะจัดจึงจัดจึงจัดจึงเยอะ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 จัดจึงจึงจัดจึงเออจัดจึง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 
เออเป็นเกย์นะเนี่ยอ้าวเป็นเกย์เออเป็นเกย์
เย้ดีใจจังผมเป็นเกย์ผมเป็นเกย์จึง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 
คุณก็เป็นคุณเป็นเกย์ได้ไงอุ้ย
จึง มาดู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 
พี่เธอมันเองวะเนี่ย
จึงจึงก็จึงจึงจึงจึ
ก็คุณเป็นผู้หญิงก็เอาไงมากผู้ชายเป็นเกย์แล้วเนี่ย
ง
วันนี้วันดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาของนะจ๊ะเดี๋ยว
โอ้ย ปวเป็น อืมบักตึงตึงสูง
แล้วผมเป็นผู้หญิงแล้วแล้วผมก็
ปวดอ่ะเป็นกระเทยจ้ะ
ก็ อุ้ยผู้ชายไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมคำสาปแล้วเนี่ย
ป้อม ป้อมเป็นเกย์
ช่วยใครได้ที่พดสองเขาใครได้ใครขยับเป็นผู้ชายโอเคไปแล้วผู้ชายแล้ว
ยัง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 
เออ เฮ้ย
ยัง
เรื่องนี้ผมถอนคำสาปไปแล้ว
ยังยัง
เออไม่ใช่แล้วไก่ไก่นี้ไก่นี้ไก่นี้
เอาไก่จี้หมอ
คุณฟังกล่องแล้วทำไมคุณก็รู้นี่ว่าไก่มันขนาดการแหลง
ไก่
แฉลงฉนอง
ไก่ขึ้นมาเลย จบจะน่าเตะ